เอ้ยโยสวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMeowWaan วันนี้เรามาวิเคราะห์เจาะลึกตัวละครที่กำลังจะเข้ามาใหม่ครับนั่นก็คือน้อง sparkle หรือน้อง Hanabi นั่นเอง ว่ามีจุดเด่นยังไง น้องเล่นยังไง เปรียบเทียบกับ support ตัวอื่นๆแล้ว น้องเก่งกว่าเยอะไหม สมควรเปิดที่จะมาใช้ไหม วันนี้เราจะมาคุยกันครับMeowWaanขอแนะนำพ่อมด Clever Play ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพลย์เกม ดอท คอม เติม Honkai Star Rail วันนี้ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ก็เติมได้แล้ว ส่วนลดจัดเต็ม โปรโมชั่นรับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท และที่สำคัญ อย่าลืมใส่โค้ดMeowWaanตอนชำระเงินจะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Play อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ เอาล่ะเรามาเริ่มพูดคุยกันทีละหัวข้อกันเลยนะครับ อย่างแรกจุดเด่นมีอะไรบ้างครับ จุดเด่นของน้องคือ เร่ง action ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ buff crit damage buff ดี เอ็ม จี ได้ buff เอ ที เค ก็ได้ แต่ buff เอ ที เค นี่สำหรับตัวละครสายควอนตัมเท่านั้นนะครับ สายอื่น buff ได้น้อย สามารถเด้ง skill point ได้ อันนี้เป็นจุดเด่นหลักๆเลย ซึ่งน้องกด ultimate หนึ่งทีสามารถเด้ง skill point ได้ถึงสี่ point เลยทีเดียว เจาะลึกกันทีละหัวข้อเลยแล้วกันนะครับ ตัว buff ดี เอ็ม จี ตัว buff ดี เอ็ม จี ของน้องเนี่ยข้อดีเลยคือ อยู่ได้ตลอดเวลาครับ สามารถ buff นอก turn ได้ นั่นหมายความว่าตัวละครสาย DoT หรือสายโจมตีต่อเนื่องเนี่ยโหดไลท์เลยครับ ถ้าเทียบกับโบรเนียแล้วซี่เป็นตัวละครที่เร่ง action ได้เหมือนกันและ buff ได้เหมือนกัน แต่โบรเนียเนี่ย buff นอก turn ไม่ได้ครับ หมายความว่าเอาไปเล่นกับสาย DoT กับสายโจมตีต่อเนื่องเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ และ buff ดี เอ็ม จี ของน้องเนี่ย buff ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะกด ulti ถ้าคุณกด ulti เนี่ยจะ buff เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์และอยู่ได้เป็นเวลา สอง turn ซึ่งอยู่ได้แค่ สอง turn เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเร่ง action ไปเนี่ยหมายความว่า buff ตัวนี้มันจะหมดเร็วขึ้นมากกว่าเดิมนะ สมมุติว่าน้อง action ได้ สาม ทีและ ulti ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี อี หนึ่ง เนี่ย buff Cipher จาก ultimate จะอยู่ได้นานขึ้น หนึ่ง turn ซึ่งดีมากๆ และจะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ ซึ่งมันค่อนข้างบังคับเปิดนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี อี หนึ่ง เนี่ย buff ดี เอ็ม จี คุณขาดแน่ๆครับ เพราะว่ามันอยู่ได้แค่ สอง turn ซึ่งถ้าเกิดว่าได้ อี หนึ่ง มามันอยู่ได้ สาม turn ก็จริงแต่ สาม turn มันก็ขาดอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีน้อง อี สอง เนี่ยบอกได้เลยว่าเก่งมากๆครับ อี สอง ของน้องจะทำให้คุณโจมตีไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรู ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์บอกได้เลยว่าโหดมากๆ ต่อไปผมขอไปพูดถึงเรื่องการเร่ง action ของน้องแล้วกันนะครับ ผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าการเร่ง action คืออะไร วิชาคำนวณมานะครับ เตรียมตัวฟังฮึบ คุณนึกภาพว่าเปรียบเสมือนคุณวิ่งวนรอบสนามหนึ่งรอบ การวิ่งวนรอบสนามหนึ่งรอบนับเป็นหนึ่ง action ครับ ซึ่งการเร่ง action ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยหมายความว่า คุณสามารถกระโดดถีบตัวเองบึ๊บเหมือนกับว่าคุณ warp ปึ๊บไปครึ่งสนามเลย นั่นคือการเร่ง action ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งในรูปประกอบนี้ไม่เกี่ยวกับ cycle อะไรแต่อย่างใดนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ ถ้าสมมุติว่าผม วิ่งไปได้ประมาณ หนึ่งใน สี่ ของสนาม ถ้าเกิดว่าเร่ง action ขึ้นมาเนี่ย ผมจะอยู่ที่ สาม ใน สี่ ของสนามประมาณนี้นะครับ แต่คุณจะไม่ได้ action ทันทีนะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณวิ่งไม่เกินครึ่งสนามแล้วเนี่ย แล้วคุณเร่ง action ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าคุณจะได้ action ทันทีครับ ซึ่งเหมือนกับการกระโดดไปที่เส้นชัยเลยครับ แต่ว่ามันจะไม่เกินเส้นชัยนะ แล้วก็มีข้อควรระวังครับ คือการเร่ง action เนี่ย การเร่ง action เนี่ยมีจุดที่คุ้มทุนอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเร่ง action ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่า จุดคุ้มที่จะเร่งได้คุ้มที่สุดคือครึ่งสนามถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณวิ่งไปเกือบถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย แล้วคุณเร่งขึ้นมาเนี่ย หมายความว่าเร่ง action ตรงนั้นคุณจะเร่งได้แค่นิดเดียวเท่านั้นครับ มันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อ่ายกตัวอย่างเช่นผมเปรียบเทียบกับโบเนียนะครับ โบเนียเนี่ยสามารถเร่ง action ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของสนามก็ตาม คุณเร่ง action ขึ้นมาปุ๊บ มันจะ action ได้ทันที แต่ถ้าเป็นน้อง sparkle เนี่ย มันเร่งไปได้แค่ครึ่งสนามครับ คุณยังต้องวิ่งต่อครึ่งสนามนะถึงจะ action ได้ แล้วคำถามสำคัญคือเร่ง action ห้าสิบ เนี่ย มัน action ได้กี่ทีล่ะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมทำให้คุณแล้ว ถ้าเกิดว่าผมแนะนำนะครับ ให้แนะนำเล่นสายที่ ดี พี เอส Speed นำกว่าตัว Support นิดหน่อย อย่างเช่น ดี พี เอส Speed หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัว Support Speed หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ใน cycle แรกน้อง Sparkle ที่สามารถเร่ง action ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะทำให้ตัว damage ของคุณได้ สาม action ครับ ส่วนตัวที่เร่ง action ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างโบรเนีย สามารถทำให้ตัว damage ของคุณ action ได้ สี่ action ครับ ซึ่งคุณจะสังเกตได้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใน cycle แรกเนี่ย ต่างกันแค่ action เดียวเท่านั้นนะ loop การ action มันเป็นยังไงนะครับ ผมอธิบายด้วยรูปแล้วกันนะครับ จากรูปที่คุณเห็นอยู่เนี่ย ไอ้แท่งสีขาวๆที่คุณเห็นอยู่เนี่ยคือเวลานะครับ มันคือ cycle time คือเวลาของ cycle นั้น โบรเนียเนี่ย ผมอธิบายโบรเนียก่อนนะ โบรเนียจะเป็นลักษณะของการเบิ้ล turn ครับ คือตัว damage คุณ action มาก่อน และโบเนียดึง turn เบิ้ลตามขึ้นมาเลย สังเกตเป็นรูปด้านขวานะครับ คือ action ของตัว คือ action ของตัว ดี พี เอส เนี่ยแทบจะติดกันเลยครับ เพราะว่าโบเนียเนี่ยเบิ้ล turn ขึ้นมา ส่วนด้านซ้ายครับจะเป็น action ของตัวน้อง sparkle จะสังเกตเห็นครับว่า action ของตัว damage มันจะห่างลงไปนิดนึง เพราะว่าอย่างแรกครับคือตัว damage action ก่อน น้อง sparkle เร่งขึ้นมาแต่เร่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าจะไม่ได้ action ทันทีนะในจังหวะนั้น ซึ่งมันจะมีเวลาห่างกันอยู่นิดนึง และพอตัว damage action ปุ๊บ ตัวน้อง sparkle ดึงขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะ action ได้อีกทีพอดีเลยครับ ซึ่งจะทำให้ cycle แรกเนี่ย action ได้ สาม action ครับ และถ้าเกิดว่าไม่นับ cycle แรกนับไปยาวๆล่ะ ผมทำให้คุณเหมือนกันครับ ตอนนี้ผมทำมาให้ประมาณ สี่ cycle ซึ่งมันก็มากพอแล้วที่จะเปรียบเทียบนะครับ รูปนี้จะนับ action สี่ cycle นะครับ โดยน้อง Hanabi จะเร่ง action ให้ทุก turn นะครับ โดยใน cycle แรกจะ action ได้ สาม action cycle ที่ สอง จะ action ได้ หนึ่ง action cycle ที่ สาม จะได้ สอง action และ cycle สุดท้าย cycle ที่ สี่ จะได้ สาม action ครับ รวมกันแล้ว สี่ cycle คุณจะได้อยู่ที่ เก้า action เลยครับ ซึ่งเก้า Action เนี่ยมันเยอะไหม สมมุติถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่ buff speed ได้เนาะ ถ้า ดี พี เอส ของคุณอยาก Action ได้ แปด Action ใน สี่ cycle คุณจะต้องมี speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ถ้าหากว่าจะได้ Action เก้า Action เท่ากับน้อง Sparkle เนี่ย จะต้องมี speed สองร้อย ครับ ซึ่งตัวที่ buff Action ได้เยอะๆ อย่างตัวฮันย่าหรือน้องแอสตาเนี่ย มันก็ buff ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็ใกล้เคียงนะ ผมว่าผมว่าตัว buff speed เนี่ยใกล้เคียงกันเลย สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาแอสตาที่ buff ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเล่นแทนน้อง Hanabi เนี่ย สมมุติ speed หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คุณก็ buff ขึ้นมาห้าสิบ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าๆ ก็ได้ แปด action ใน สี่ cycle อ่ะ ผมว่ามันมันมันก็โอเคนะ คำถาม if ถ้าคุณอยากให้ Hanabi สามารถทำให้ตัว ดี พี เอส ของคุณ action ได้ สี่ action ใน หนึ่ง cycle แรก ตัว ดี พี เอส ของคุณต้องมี speed เท่าไหร่เหรอ ถ้าหากว่าคุณอยากได้ สี่ action ใน cycle แรกเนี่ย ตัว ดี พี เอส ของคุณจะต้องมี speed เท่ากับ speed ของ Hanabi คูณด้วย หนึ่งจุดห้า บวกด้วย หนึ่ง ครับ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่า Hanabi มี speed หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ดี พี เอส ของคุณจะต้องมี speed อยู่ที่ สองร้อยสอง ซึ่ง speed สองร้อยสอง เนี่ยอย่าหาทำครับ มันทำไม่ได้ impossible ขนาดเซเล่ที่ว่าแน่มันยังไม่ถึงเลย ต่อให้คุณทำถึงอ่ะ damage คุณจะมีไหม ต่อให้คุณทำถึง damage คุณก็ไม่เหลือแล้วครับ จังหวะนั้นอ่ะ ยกเว้นว่าถ้าคุณเอาตัว buff support ตัวอื่นไป buff ให้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ว่ามันก็ไม่คุ้มอยู่ดีแหละครับ สรุปว่าสรุปว่า Hanabi สามารถทำให้ตัว ดี พี เอส Action ได้สูงสุด สาม Action ใน cycle แรกแล้วกันนะครับ อันนี้ผมพิสูจน์ให้คุณดูแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจก็แวะไปดูรูปเมื่อกี้แล้วกันนะครับ มันอธิบายยากนะ ต่อไปมาบ้าด้วยเรื่องของการเด้ง skill point แล้วกันนะครับ เด้ง skill point ถ้าเกิดว่าคำนวณเทียบกับตัวอื่นนะอ่าเพราะว่าน้อง Hanabi เนี่ยใช้ skill point ด้วยนะครับ สมมุติว่าผมสถานการณ์สมมุติใน สาม turn นะ น้อง Hanabi skill สาม ครั้ง จะใช้ skill point ไป สาม หน่วย ulti หนึ่งครั้งเด้งมา สี่ point เพราะฉะนั้นบวกลบกันแล้วใน สาม turn น้อง Hanabi จะมี skill point อยู่ที่บวกหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบกับน้องโบรเนียที่ อี ศูนย์ โบรเนีย อี ศูนย์ ดึง สาม ที แน่นอนมันไม่มีเด้ง skill แหละ ดึง สาม ทีก็ลบไป สาม skill point skill point โดยรวม สาม turn ลบ สาม ยกเว้นถ้าหากว่าคุณมีโบรเนีย อี หนึ่ง แบบดวงดีนะ คุณจะได้เด้ง skill point มา สอง skill ก็คือลบสามบวกสองก็คือลบหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังสู้น้อง Hanabi ไม่ได้อยู่ดีแหละ ตัวที่พูดกันอยู่นี้เป็นสาย speed ของ ดี พี เอส นำอยู่นิดนึงนะครับ speed หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะ ส่วนถ้าหากว่าเป็นโบรแวนนะถ้าหากว่าเปรียบเทียบโบแวนนะครับโบแวนก็คือสายโบรเนีย speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วตัว ดี พี เอส ของคุณ speed ร้อยนึง หรืออาจจะมากกว่านิดนึงก็ว่าไปโบรเนียที่ อี ศูนย์ โบรแวนยิงหนึ่งที ดึง สอง ที เพราะฉะนั้นแต้ม skill point ใน สาม turn จะเป็นลบหนึ่งแต้มนะครับ ส่วนโบรเนีย อี หนึ่ง สายแวนซึ่งยิงหนึ่งทีและดึง สอง ทีและได้คืนมา หนึ่ง จาก อี หนึ่ง ก็บวกลบกันก็ได้ ศูนย์ แต้ม ถ้าเทียบกับน้อง Hanabi แล้วก็ต่างกันแต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับ และถ้าเทียบกับการเด้ง skill point ของฮันย่านะครับฮันย่าสาม turn ฮันย่าสามารถเด้ง skill point ได้ turn ละสอง point แต่ใช้ไป turn ละหนึ่ง point นั่นหมายความว่าในสาม turn skill ลบ skill จะใช้ไปสามแต้ม และเด้งกลับคืนมาหกแต้ม เพราะฉะนั้นคุณจะได้บวกสามแต้ม ซึ่งถ้าเทียบกับน้อง Hanabi ที่บวกแค่หนึ่งแต้ม ก็ถือว่าอันนี้ฮันย่ารี skill point ได้เหนือกว่านะ แต่ถ้าหากว่าคุณไปใช้ร่วมกันก็ได้ตามสบายครับ มันจะล้นมากๆเลย เรียกได้ว่าเจ้าโยนกดไลค์สิ่งนั้นครับ ถ้างั้นเปรียบเทียบกันระหว่างข้อดีข้อเสียของ Hanabi กับโบรเนียแล้วกันนะครับ ที่โบรเนีย อี ศูนย์ และ Hanabi อี ศูนย์ นะ Hanabi เนี่ยไปได้ทุกทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม damage ต่อเนื่อง ทีมโจมตีต่อเนื่อง หรือทีมปกติไปได้หมดครับ และเก่งกับทีม Mono Quantum ด้วยครับ Mono Quantum นี่บอกเลยว่าตึงมาก ส่วนโบรเนีย โบรเนียในทีมปกติเนี่ยจะ buff เก่งกว่า Hanabi นะครับ แต่ว่าทีมอื่นเนี่ยสำหรับทีม DoT กับทีมโจมตีต่อเนื่องเนี่ยเล่นลำบากครับ ไม่ควรเอาไปเรชั่น Hanabi ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโบรเนียเร่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความต่างของมันผมอธิบายไปแล้วเนาะ และ skill point นะครับ และเรื่องของ skill point นี่ Hanabi เนี่ย skill point เหลือครับ ส่วนโบรเนียเนี่ยไม่มีจะแดกครับ skill point ใช้เปลืองมากๆ แล้วถ้าหากว่าคุณเปรียบเทียบกับฮันย่าครับ สองตัวนี้ฮันย่าไปได้ทุกทีมครับ และ Hanabi ก็ไปได้ทุกทีมเหมือนกัน น้อง sparkle เร่ง action ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเปรียบเทียบกับฮันย่าที่ buff speed ถ้าเป็นฮันย่า อี สี่ จะ buff speed ได้ตลอดเวลาถูกไหม เพราะว่ามัน buff ได้ สาม turn ซึ่งผมเปรียบเทียบให้ดูแล้วใน action สมมุติว่า สี่ cycle ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Hanabi คุณจะได้ เก้า action ส่วนฮันย่าคุณจะได้ แปด action ก็ต่างกัน action เดียวใน สี่ cycle ก็ไม่ได้ต่างกันอะไรมากมายครับ ส่วน skill point Hanabi เหลือครับฮันย่าเหลือเยอะกว่า ก็เปรียบเทียบกันดูครับ แต่โดยส่วนตัวผมมองว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องการอวยกับตัวละครตัวนี้ครับ ผมแนะนำว่าข้ามก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณมี support เต็มทีมแล้วไม่ว่าจะเป็นน้องเหมยแอสตาแทงหยุนโบรเนีย อะไรก็ว่าไปครับ support คุณเต็มทีมและคุณอยากได้ตัว damage ตัวนี้ข้ามได้ครับ หัวข้อสุดท้ายของวันนี้ครับ แอล ซี ประจำตัวดีไหมควรเปิดไหม แอล ซี ของ Hanabi คือได้ crit damage กับได้ crit rate crit rate สิบเปอร์เซ็นต์ crit damage ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าช่วยในเรื่อง sub stat โดยรวมก็ว่าได้เยอะอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับ คุณเอาไปเปิด อี หนึ่ง ดีกว่า อี สอง ยิ่งคุ้มกว่าเลยครับ แล้วแต่คนครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มี อี หนึ่ง อ่ะ ผมว่าเชียร์ อี หนึ่ง ก่อนดีกว่านะ เพราะว่า แอล ซี ของสายประสานเนี่ยมันมีเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล ซี หน้า Asta แอล ซี แดนแดนแดน หรือว่า แอล ซี อันใหม่ที่มันจะเข้ามาครับ ซึ่งบวก ดี เอ็ม จี ได้เหมือนกัน ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สนเรื่อง crit rate อะไรมากมายนะ คุณไปใส่ แอล ซี สี่ดาวแทนก็ได้ครับ สรุปแล้วตัวละครตัวนี้มีจุดด้อยอะไรบ้างครับ อย่างที่ผมเห็นแรก ๆ เลยคือ มันต้องพึ่งพา อี หนึ่ง มากเกินไปครับ เพราะว่า อี ศูนย์ เนี่ย buff ไม่ค่อยเยอะครับ และ buff ค่อนข้างขาดด้วย สมมุติว่าน้อง action ได้ สาม ทีและ ulti ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ เท่าที่ผมคำนวณมาครับจากรูปที่คุณเคยเห็นไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น อี ศูนย์ เนี่ย buff คุณจะขาด สอง turn ครับแต่ถ้าหากคุณมี อี หนึ่ง อ่ะ buff ก็ขาดอยู่ดีแต่ขาดแค่ หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็น้องเหมาะกับทีมที่มี ดี พี เอส แค่ตัวเดียวครับ เพราะว่าน้องเรชั่นได้แค่ตัวเดียว ซึ่ง มันก็ไม่ได้เป็นจุดด้อยอะไรของน้องหรอกครับ เพราะว่าน้องออกแบบมาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว วันนี้หมดเรื่องที่จะพูดแล้วครับ คุณก็ชั่งข้อดีข้อเสียดูแล้วกันนะครับว่าทีมของคุณยังต้องการน้อง Hanabi อยู่หรือเปล่า ทีมของคุณมี support มากมายพอที่จะเล่นแล้วหรือยัง ซึ่งถ้าหากคุณเป็นแบบผมคือมี support ล้นทีมไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโบรเนีย น้องเหมย แอสตา อี้คง ฮันย่า ซึ่งปั้นมาทุกตัวแล้วเนี่ย คุณข้ามตัวละครตัวนี้ได้ครับ มันไม่ได้ต้อง must have อะไรแต่อย่างใดครับ acheron ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย ตึงมากๆครับ ผมบอกเลย ซึ่งผมอยากได้ครับ เพราะฉะนั้น <laughs> เจอกันตู้นู้นเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจจะมาพูดคุยกัน ลิงก์ Discord อยู่ใต้ description ของคลิปนะครับ กดเข้ามาพูดคุยกันได้ จะมีคุณฮุกสาย dark รอรับคุณอยู่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากใครมีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ